สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับอันที่ช่องอันอันขายฟอร์ด Channel นะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะกับตัว XLS นะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ จากราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอันพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ถึงออกมาหล่อและดุดันขนาดนี้นะคะ เด่นๆเลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะของเรานะคะเหมือนเดิม FORD นะคะ พร้อมกับสีแดงแบบนี้นะคะ โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ บนท้องถนนนะคะ ต้องต้องดูแล้วมันแตกต่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ลูกค้าทำเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็สกู๊ปแรดนะคะ แล้วก็ตัดกับสีแดงอย่างนี้นะคะทำให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าพี่นะคะบิ๊กเบิ้มของเราตรงนี้นะคะ คือกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านล่างก็จะมีตัวลากจูงให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ ที่ทำให้รถตัวนี้นะคะ สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือตัวแม็กยางนะคะของตัวนี้นะคะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ยกนะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกเหล็กกันโคลงนะคะ สามารถใช้งานได้ในชีวิตจริงแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คิ้วล้อแบบมีหมุดแบบนี้นะคะ ก็ต้องมากับตัวกันชนหน้าของเรานั่นเองนะคะ ชุดเหล็กหน้ามาแล้วนะคะ บันไดข้างจะเหลือเหรอคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดข้างของตัวเหล็กเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพิ่มลวดลายให้กับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ ของลูกค้าคนนี้เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าแดงมาตั้งแต่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ก็เป็น roll bar เหล็กนะคะ มีตัวไฟเบรกนะคะ ดวงที่ สาม ด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้รถคันข้างหลังนะคะ ดูเราและชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เซ็ตเหล็กก็ต้องเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เหล็กของคันนี้นะคะจะเป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวครอบกระบะท้าย FORD นะคะ สีแดงแบบนี้แล้วก็กิมมิกนะคะ ที่เพิ่มให้รถดูโดดเด่นด้านท้ายก็คือตัว Ranger แบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจตัวรถ XLS พร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ สามารถโทรหาอันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก นะคะ เจ็ด แปด สาม เก้า หรือเข้ามาดูรถที่ Ford อาร์ เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ อยากให้อันรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้อันไปก่อน สวัสดีนะคะ